สวัสดีค่ะ ก็เดี๋ยววันนี้จะพามาดู ซี โฟร์ สี่ นะคะ ก็สอนการตั้งค่าเนาะ Shortcut Maker แล้วก็ Aesthetic Widget นะคะ แล้วก็ GIF Widget อันนี้ไม่ต้องเป็นโปรก็ได้นะคะ จะเห็นว่าสีสันมันจะไม่ค่อยมีเนาะ มันก็จะดูมืดๆ ก็ไปที่ตั้งค่าแล้วก็ธีมก่อน นี่เราก็ไปเลือกว่าเราอยากจะได้ธีมไหนจากในนี้ได้เลย นี่พิมก็ซื้อมาแล้ว เคสเราใช้เชอรี่นะคะ คราวนี้เราก็เลยอยากจะใช้ธีมเป็นธีมเชอรี่ รอแป๊บหนึ่งนะ ทีนี้ตัว ซี โฟร์ สี่ เนี่ยมันจะตั้งค่าหน้าจอได้ทั้งข้างในและข้างนอก เราก็ไปเปลี่ยน wallpaper ได้ เห็นว่าสีสันนะคะ จะมีเยอะขึ้นละนะคะ สีมันจะเปลี่ยนไปตามธีมที่เราเลือก เลือก wallpaper นะคะ เลือก wallpaper ส่วนตัว ไปที่ดาวน์โหลดแล้ว อันนี้กรณีที่ดาวน์โหลดจาก Store เนาะ แต่ว่าถ้าสมมติว่าเราดาวน์โหลดมาจากในแกลเลอรี่นะคะ ก็สามารถเลือกได้ ผมชอบอันนี้มาก เพราะรู้สึกให้ความรู้สึกเหมือนเป็นสมุดโน้ต อ่ะ แล้วก็เลือกตั้งหน้าจอหลัก ซึ่งอันนี้นะคะ เวลาตั้งเนี่ย มันจะไม่ได้ตั้งในหน้าจอข้างนอกด้วยนะ มันจะตั้งแค่หน้าจอนี้อย่างเดียว พอพับไปจอข้างนอกมันก็จะเปลี่ยนไป เริ่มต้นเราก็กดค้างให้เลือกวิดเจ็ตนะคะ เลือกอันนี้ เพื่อเราจะเพิ่มรูปนะ นะคะ เลือกรูป อ่า ทีนี้เราก็เลือกแนวว่าเราจะเอาแนวไหน สมมติว่าพิมพ์เอาอันนี้ อ่า แล้วก็เลือกรูป เราสามารถใส่ได้หลายรูปนะคะ มันก็จะแรนดอม ให้มันเป็นแบบรูปที่มันเป็นธีมแบบวาด เพ้นท์ มันดูละมุนค่ะ อันนี้ความชอบส่วนตัวนะ สมมติว่า อ่ะ อันนี้ปุ๊บ เลือกเลยค่ะ จะเอาใหญ่เบอร์ไหน นั้นปรับได้หมดเลยนะ ถ้าสมมติว่าเราอยากจะได้กิฟต์ อย่างเมื่อกี้ทุกคนอาจจะเห็นว่าพิมพ์มีรูปเคลื่อนไหวดุกดิกได้บนหน้าจอ ซึ่งอันนี้เกิดจากกิเลสที่เมื่อก่อนเคยใช้ C Flip แล้วมันมีหน้าจอข้างหน้าแล้วแบบมันดุกดิกได้ อันนี้นะคะเลือกเป็น device file จะบอกว่าอันนี้คือทั้งหมดที่พิมพ์เคยใช้ตอนสมัยใช้ C Flip นะ น้องเรลักคุมะนะคะ เราก็เลือกให้เลย create ปุ๊บ เราก็ได้มาแล้ว เย้ นี่มันก็จะหลุดธีมไปนิดนึงนะ แต่มันก็น่ารักดี ทีนี้เราก็จะมาใช้เลือกเป็น shortcut นะคะ อันนี้นะ เลือกไปที่แอปนะคะ แล้วก็เป็นแอปที่เราต้องการ ให้สมมติว่าพิมพ์เอาเป็น อ่า แกลเลอรี่ เมื่อกี้พิมเห็นว่าแบบแกลเลอรี่ข้างล่างมันไม่สวย อ่ะ เลือกไปที่ Gallery Image นะคะ นี่ อันนี้พิมโหลดเป็นไฟล์ พี เอ็น จี มาจากในเน็ตนะคะ จะเห็นว่ามันจะไม่มีพื้นหลังนะ ถ้าอันไหนที่มีสีพื้นหลังก็จะมีพื้นหลังนะคะ แต่ถ้าสมมุติว่าเราโหลดเป็น พี เอ็น จี เนี่ย แล้วเราอยากได้สีพื้นหลังก็สามารถทำได้เหมือนกันนะ นี่ แบบนี้นะคะ ซึ่งสีนี่พิมพ์ยังไม่เคยทำเหมือนกัน ต้องลองเล่นดูนะคะ เราสามารถปรับความเล็กใหญ่ได้ สมมติว่าอันนี้มันใหญ่เกินไป เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ กำลังน่ารัก กดถูกนะคะ แล้วกด create shortcut มันจะขึ้น shortcut แบบนี้มา นะคะ นี่ได้แหละ อันนี้คือ shortcut อันเก่า พิมพ์รู้สึกว่ามัน มันดูไม่เข้าธีมอ่ะ มันดูแปลกๆ ก็ลบไป นี่ก็เอามาใส่ไว้ได้ เฮ้ เห็นไหม น่ารักเหมือนกัน ทีนี้สมมติว่าเมื่อกี้นะคะ เราอยากได้ตัวปฏิทิน ก็สามารถลองเล่นได้จากตรงนี้ได้เลยนะคะ เอาแบบธรรมดา ซึ่งเราสามารถปรับแต่งสีได้หมดเลย หรือว่าจะใส่รูปก็ได้ นี่นะคะ แบ็กกราวด์ กดบวก นี่ ก็จะได้มาแล้ว นี่นะคะ ก็จะมีความน่ารักแบบนี้ อันนี้พิมพ์เพิ่มเติมนิดนึง ก็คือ ถ้าในหน้าจอใหญ่อะ มันค่อนข้างแบบกว้างเนาะ เราก็เพิ่ม กิฟดุกดิกไปหน่อย นี่ อันนี้ มันก็จะดูมีอะไรอะไรขึ้นมา นี้เราไปดูที่จอนอกนะคะ แต่เห็นว่าอันนี้ธีมมันก็จะเปลี่ยนไปตาม เอ่อ รูปแบบเนาะที่เราเลือกนะคะ อันนี้ก็เป็นตัวอย่างที่ฮิมตั้งค่าไว้ แต่โดยส่วนตัวไม่ค่อยชอบพื้นหลังอันนี้ ก็เปลี่ยนเหมือนเดิม แล้วก็ไปที่ wallpaper นะคะ wallpaper ส่วนตัว แล้วก็เลือกเป็น wallpaper ที่เราดาวน์โหลดมา อันนี้ก็เลือกเป็นหน้าจอหลัก สมมุติว่าหน้าจอล็อกนะคะ เราอยากเปลี่ยนเป็นรูปนี้ก็สามารถตั้งค่าได้เหมือนกัน อันนี้ฮิมดาวน์โหลดมาจากใน Store นะคะ ก็ตั้งได้เลย ซึ่งหน้าจอล็อกกับหน้าจอหลัก ข้างในกับข้างนอกก็จะต่างกันนะ นี่ก็จะยังเป็นอันเดิม ถ้าเราอยากเปลี่ยนเราก็ไปตั้งค่า แล้วก็เปลี่ยน หน้าจอได้ แค่เสร็จแล้วค่ะ ก็สำหรับนี้ก็เรียบร้อย ใครสงสัยตรงไหนก็สอบถามได้นะคะ ก็อยากให้ใช้ ซี โฟร์ อย่าง มีความสุขแล้วก็สวยงาม น่ารักเนาะ